สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำนะครับ ไม้ประดับนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ที่ผมปลูกเลี้ยงไว้นะครับ ก็ปลูกไว้นานแล้วล่ะ แต่เพิ่งรู้เคล็ดลับนะครับ ก็วันนี้ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับฟังกันนะครับ ก็ ต้นที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือเรียกว่าต้นออดิบนะครับ ออดิบหรือต้นทูน ต้นคูน อะไรประมาณนี้นะครับ ทางภาคใต้เนี่ยก็จะมีขึ้นที่เป็นแบบ สีเขียวนะครับ ไม่บางบางบ้านก็ด่างขาวอะไรเงี้ยนะครับเนาะ ก็ของผมที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือออดิบ ด่างขาววากิวนะครับ ในเพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงนะครับ เลี้ยงออดิบ ไม่ให้ใบเนี่ยเขาไหม้นะครับ ไม่ให้ใบเขาไหม้เห็นไหมฮะ ด่างๆแบบนี้ใบก็ไม่ไหม้แล้วก็ใบก็เยอะมากนะครับ ต้นนี้มี ห้าหก ใบเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็กำลังจะออกมาอีกหนึ่งใบด้วยนะครับ อ่า ต้นนี้เป็นออดิบด่างขาว หินอ่อนนะครับนี่นะครับ พอใบเขาแก่เขาจะเป็นออกหินอ่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี สี่สีสามสีนะครับเหลือบๆไปนะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถางเก่าของเขานะครับ ของต้นแม่เมื่อสักครู่ที่เป็นออดิบด่างขาววากิวนะครับ เนี่ยผมรื้อออกมาจากเข่งนี้นะครับ ปกติเลี้ยงทีไรก็ยุบนะครับ เนี่ย ดูหยาดพิรุณนะครับ เลี้ยงยังไงก็ยุบ อัน อันนี้เพิ่งฟื้นนะครับ อันนี้เพิ่งฟื้นขึ้นมา อันนี้เป็นเหลืองอันดามันนะครับ เนี่ยครับ ต้นแม่เขายุบไปแล้วนะครับ เลี้ยงยังไงก็ยุบนะครับ เลี้ยงยังไงก็เน่านะครับ เลี้ยงยังไงก็ต้นเล็กลงนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเคล็ดลับมาฝากนะครับ อันนี้คือ ไอตัวหินอ่อนนะครับ ที่เป็นต้นแม่ อันนี้ อันนี้คือต้นแม่นะครับ อันนี้คือต้นลูก นี่ ต้นแม่ ต้นลูกนะครับ นี่ ต้นแม่ตอนแรกเขาก็ยุบนะครับ เนาะ อ่า โอเค เคล็ดลับง่ายๆครับเพื่อนๆ เคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับสำหรับออดิบนะครับ อ่า เพื่อนๆคงเห็นว่าเขาเนี่ยมีลักษณะเหมือนบอนใช่ไหม คงจะชอบแบบเปียกๆชื้นๆนะครับ จริงๆแล้วออดิบ เป็นพืชที่ไม่ชอบเปียกแฉะเหมือนพวกโคโลนะครับ อย่างเงี้ยโคโลคาเซียเนี่ยชอบชื้นแฉะเลย แต่ออดิบเนี่ยไม่ชอบชื้นแฉะนะครับ อันนี้ผมก็ค่อยๆค่อยๆปรับสูตรดินนะครับ สูตรดินนี่ก็ใช้เป็นดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็เป็นอ่าใบก้ามปู ดินใบก้ามปู มะพร้าวสับ แต่มะพร้าวสับเนี่ยจะใส่น้อยนะครับ เนี่ยจะใส่น้อยนะครับ ก็จะมีพวกที่เป็นเศษ กิ่งไม้ใบมะขามอะไรพวกนี้นะครับ เยอะหน่อย คือให้ให้เขาไม่เปียกแฉะไม่เปียกชื้นนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยลดแค่วันเว้นวัน แล้วก็ลดน้อยๆนะครับ น้อยมากๆ ไม่ต้องลดเยอะนะครับ แค่แบบ ถ้าเป็นสายยางก็คือแค่ฉีดผ่านๆไปแค่นั้นพอนะครับ จากเมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมลดเนี่ยแบบ โอ้ลดชุ่มเลยนะครับ เหมือนบอลเลยนะครับ เขาก็ จะโตนะ แต่เขาจะค่อยๆยุบลงไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะทิ้งใบ ใบก็จะไหม้เรื่อยๆเนี่ยครับ อย่างต้นเนี้ย เนี่ย อันนี้ก็ยังตอนนั้นก็ยังไม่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 ค้นพบเนาะว่าทำยังไงดีนะครับ ตอนนี้ก็เลยลองปรับเปลี่ยนมาดูนะครับ แบบไม่ต้องรดน้ำเยอะนะครับเพื่อนๆ เนี่ยต้นเขาก็จะสวยแล้วก็ใบเยอะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาแชร์ไอเดียกันง่ายๆเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ต้นที่เพิ่งฟื้นนี้ผมก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับ ตอนแรกเขายุบลงไปแล้ว แล้วเนี่ยเขาเพิ่งฟื้นขึ้นมานะครับ พวกหยาดพิรุณเนี่ย เนี่ยเพิ่งฟื้นนะครับ เพิ่งฟื้นแม่เขาเพิ่งฟื้นขึ้นมา ตอนแรกก็ยุบลงไปแล้วนะฮะ เนี่ยเพิ่งฟื้นเลย นี่พวกเนี้ยเหลืองอันดามันนี่แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ เนี่ยก็เพิ่งฟื้น ก็คือสังเกตไหมฮะว่าดินเนี่ยมันจะไม่ไม่เปียกเลยนะครับ ดินออกจะออกจะแห้งๆไปเลยนะครับ จะไม่ต้องไม่ไม่ต้องชื้นไม่ต้องเปียกเหมือนพวกบอนโคโลคาเซียเนี่ย อย่างเงี้ยเขายังอยู่ได้เลยไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูดิ เนี่ยแห้งแก๊กเลยเนี่ยเขายังอยู่ได้เลยเขายังออกใบใหม่เลย เนี่ยหยาดพิรุณนะครับ แบบเนี้ยอ่านะครับ อันนี้ก็คือเคล็ดลับ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเราเลี้ยงออดิบแล้วออดิบของเราใบมันไม่เยอะเหมือนของพ่อค้าแม่ค้าสักทีนะฮะอ่ะอันนี้คือผลผมค้นพบเองนะครับ โดยที่ไม่ได้ถามใครด้วยแล้วก็ไม่ได้ดูจาก YouTube นะ แต่ก็ค่อยๆปรับสูตรไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับเพื่อนๆแน่นะครับ ก็จะใช้สูตรคล้ายๆกับพวกโคโลอ่าอะโลคาเซียนะครับ พวกโอกินาวาพวกช้างเหลืองอะไรพวกนี้จะคล้ายๆกันเลยนะครับ เขาจะไม่ชอบน้ำแฉะนะครับเนาะแล้วเพื่อนๆก็จะเลี้ยงได้ใบแบบ สี่ห้า ใบใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสนใจต้นไม้ก็ร้าน Tokky Garden นะครับ ที่บางพลีใหญ่สมุทรปราการนะครับ โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก ห้า นะครับ มีทั้งไม้มงคลนะครับ โคโลคาเซีย อะโลคาเซีย ไม้โป๊ยเซียน ไม้ดอก ไม้แดด ไม้ประดับอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ ยังไงก็ลองแวะมาชมดูนะครับ อยู่ใกล้ๆอบต.บางพลีนะครับ เพื่อนๆ โอเค ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม